ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 11 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง ถูกส่งออกไปเพื่อเล่าเรื่อง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 9 พระเยซูตรัสกับเขาว่า ฟีลิป เราอยู่กับท่านนานถึงขนาดนี้แล้ว ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ คนที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา ท่านจะพูดได้อย่างไรอีกว่า ขอสำแดงพระบิดาให้พวกข้าพระองค์เห็น พี่น้องคะ ผู้คนทั่วโลกอธิษฐานในนามของพระเยซู พวกเขาประกาศพระองค์ตามท้องถนน และทุกสัปดาห์ในคริสตจักร บางคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับพระองค์ ร้องเพลงเกี่ยวกับพระองค์ และเผยพระวจนะในพระนามของพระองค์ แต่ความจริงที่เจ็บปวดมาก ก็คือหลายคนไม่รู้ว่า แท้จริงแล้วพระองค์คือใคร จริงอยู่ พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับพระองค์ แต่พระองค์ไม่ได้เป็นแค่ ผู้นำทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่หลายคนรู้จักพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้า น่าเศร้าที่แม้แต่ในหมู่นักเทศน์ บางคนเท่านั้นที่รู้จักพระองค์ ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอด ผู้ทรงช่วยเราให้รอดจากบาปของเรา แต่พระเยซูเป็นมากกว่านั้นอีก พระองค์เองทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงเป็นอมตะ ดำรงอยู่ในความสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้าที่เข้าไปไม่ถึง เท่าเทียมกับพระบิดา และทรงเป็นศูนย์รวมของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ พระเยซูทรงเป็นจอมกษัตริย์ และองค์พระผู้เป็นเจ้าของทุกสิ่ง ผู้ทรงมีสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก และใต้แผ่นดินโลก เราเป็นพยานของพระองค์ และเราต้องบอกให้โลกรู้ว่า พระองค์เป็นจริง และพระองค์เสด็จมาเป็นมนุษย์ เพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์ทุกคน พระองค์ทรงถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตาย และมีชีวิตอยู่ตลอดไป ให้พวกเรามายุ่งด้วยกันบอกคนทั้งโลก เกี่ยวกับพระองค์กันเถอะ งานที่เรากำลังทำบนแผ่นดินโลกนี้ไม่ได้สิ้นสุดลงด้วยตัวเอง วันหนึ่งเราคงจะบอกคนสุดท้าย เราจะจากการประชุมครั้งสุดท้าย หรือการนมัสการในคริสตจักรครั้งสุดท้าย เราจะทำทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งให้เราทำให้สำเร็จ แล้วเราจะได้ยินเสียงแตรนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงปรากฏ และเราจะได้รับมงกุฎแห่งพระสิริ และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ พวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันล่วงโรย 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 4 ขอพระสิริจงมีแด่พระนามของพระองค์เป็นนิจ อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการพระเยซูเจ้า พระองค์ช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงเป็นอมตะ จอมกษัตริย์ และองค์พระผู้เป็นเจ้าของทุกสิ่ง ซึ่งมีสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก และใต้แผ่นดินโลก พระองค์เป็นเจ้านายและผู้ปกครอง ผู้ที่มีสิทธิอำนาจสูงสุดและเป็นเลิศ ข้าพระองค์เชื่ออย่างสุดหัวใจ และเป่าประกาศด้วยปากว่า พระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าเหนือทุกสิ่ง และเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์รักพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเยซูทรงเป็นจอมกษัตริย์ และองค์พระผู้เป็นเจ้าของทุกสิ่ง ผู้ทรงมีสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก และใต้แผ่นดินโลกค่ะ และเราเป็นพยานของพระองค์ เราจะต้องบอกให้โลกรู้ว่า พระองค์เป็นจริง และพระองค์เสด็จมาเป็นมนุษย์ เพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์ทุกคนนะคะ และวันสุดท้ายที่พระองค์เสด็จมา เราก็จะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันล่วงเลยค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์